วันนี้มาเรามาดูตัวอย่างฮะแม่บ้านอยู่นีนบ้านก็สวยได้ครับสุขภาพแข็งแรงด้วยครับดูโคตรพี่เอนะครับวันนี้มาดูโคตรพี่เอครับ ถ้าต่อไปครับเรา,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 เาพักสิบสามวินะครับตอนนี้เราพักสิบสามวิใช้อา,า,ยอาร,ย,รยบทตามสบายใจเพื่อให้ออกซิเจนวิ่งเข้าไปในเ,เส้นเลือดเราหรือในหัวใจเราแบบสบายๆนะพักผ่อนนี่เลยสามเซ็ตนะครับสามเซ็ตละสิบห้าครั้งซ้ายขวาถ้าแบบนี้ก็ ได้ขานะคะขาเลก็กค่ะช่วงท้องที่มันย้วยจะกระชับสังกลังกันนะคะดูเงอะ 15ครั้งต่อ1เซต3เซตติดต่อกันพัก30มสิวิไปเลยค่ะ กูยอยากไปปล่อยแล้วเดี๋ยวเช้าถึงชื่อก่อนมาไปดูบ้านใช้พื้นที่ห้องออฟฟิศเล็กๆไหมออกได้เลยครับร่างกายง่ายๆโคตพี่เอพี่เอก็เบือบ่อสักเบื่อเอาสักเบื่อมาพันแป๊บปะสักเบื่อนะคะสักเบืบ่อโอ้โหหนีหน,นาวชิปโล่ก็บ้าบ่ชิปโล่ล้าโล่ก็โลน,นี่ไป็เลยงูนุน้ยเท่า ติิอยากมีร่องทติดไ,ไหมเดี๋ยวตอนไปตัดต่อดิครับพ,พักสามสิบวินะครับตอนนี้น้องๆครับวันนี้เราไม่ต้องกลัวครับก่อนจะเริ่มงานไปที่ออฟฟิศไปเช้าๆหน่อยนะครับใช้โต๊ะทำงานเล็กๆวอร์มอัพตัวเองง่ายๆสวยง่ายสบายสไตล์โคตรพี่เอครับ ี่ทำบนแม่อัดคลิปเลยทำกะเพรานะกะเพรอกไก่น้ำกับไข่ดาวน้ำสุขภาพไปอัดเลยเดี๋ยวอยากคลิปเลยวิธีการทำยุคนี้ใครห้าสิบปีขึ้นไปนะเห็นไหมครับโครปีเออายุห้าสิบ่าแล้วห้าสิบห้าแล้วครับเพื่อนเพื่อนน้องสาวสาวทุกท่านครับสิ่งที่น้องๆไม่ปฏิเสธคือนี่แหละครับเอ็กซ์เซอร์ไซส์ับตามพี่เขา เสร็จแล้ไหมครับใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ยห้าสิบห้าปีไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยได้คอมเมนต์จากลูกชายที่เป็นสะจูดครับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็พยายามสั่งให้คุณแม่ฟิตร่างกายเพื่อลูกชายท่านมีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกชายเป็นห่วงว่าแม่สุขภาพไม่แข็งแรงให้ออกกำลังกายนะครับอ,อีกรูปแบบของความสวยในบ้านหรือที่ทำงานนะครับ สเซาทรเรียบร้อยใช่ไหมครับฝึกนานไหมครับโคตพี่เอครับ <No. S 1> แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับโชคดีครับเพื่อนๆได้เห็น